ใจตลาดอุดรนี่นะครับ มีคนร้ายสองคน คนร้ายสองคนครับ ใส่เสื้อลายสีแดงขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ
20จากนนทบุรี รับแจ้ง191มีเหตุชิงทรัพย์
นครน่านแจ้งลูกข่ายนครน่าน น้ำล้นตลิ่ง ของขึ้นที่สูงและให้เข้าช่วยเหลือประชาชน
ปิดกั้นการจราจร
เสียงประชาสัมพันธ์จากสถานีตำรวจ
ขอให้ทุกท่านเตรียมความพร้อมเก็บสิ่งของขึ้นที่สูง
จังหวัดน่านตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของภาคเหนือตอนบน มีพรมแดนติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ระยะทางยาวกว่า 227 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 668 กิโลเมตร โดยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูง ความสูงเฉลี่ยจากระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ 2,112 เมตร จังหวัดน่านมีพื้นที่รวมกว่า 11,472 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 7.17 ล้านไร่ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 15 อำเภอ และมีอาณาเขตเชื่อมโยงกับจังหวัดใกล้เคียง เช่น อุตรดิตถ์ แพร่ และพะเยา รวมถึงแขวงไชยบุรี สปป.ลาว ด้วยทำเลที่ตั้งอันโดดเด่น จังหวัดน่านจึงมีบทบาทสำคัญทั้งในด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ และการท่องเที่ยว พร้อมเป็นประตูสำคัญสู่การเชื่อมโยงความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน การดูแลความปลอดภัยของประชาชนจึงต้องมีระบบที่พร้อมและครอบคลุม ทำให้บางพื้นที่เข้าถึงยาก การดูแลความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชนจึงเป็นภารกิจสำคัญ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้บริการประชาชน โดยเฉพาะในด้านการรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 และได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศสำหรับตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านเริ่มเปิดให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวผ่านระบบ 15 คู่สายตลอด 24 ชั่วโมง โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ทุกตำแหน่งตามความเชี่ยวชาญทำหน้าที่รับแจ้งเหตุประสานงานสื่อสาร สนับสนุนภารกิจและดูแลเหตุการณ์ทุกประเภททางหมายเลข 191 เพียงหมายเลขเดียว เพื่อให้สามารถติดต่อแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย หรือเหตุฉุกเฉินได้สะดวกรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ การบริหารศูนย์ดำเนินงานภายใต้การกำกับดูแลของพลตำรวจตรีดเรศ กัลยา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน เป็นผู้อำนวยการศูนย์ พันตำรวจเอกรุ่งศักดิ์แสงเสียงฟ้า รองผู้บังคับการเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ พันตำรวจเอกยุทธพงษ์เมฆะผู้กำกับการสืบสวนเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์ การจัดกำลังเจ้าหน้าที่ศูนย์มีความพร้อมอย่างเป็นระบบประกอบด้วย นายตำรวจระดับสารวัตร1นายเป็นหัวหน้าศูนย์ รองหัวหน้าศูนย์1นาย ร้อยเวรปฏิบัติหน้าที่ 4 นาย เจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ 4 นาย เจ้าหน้าที่สื่อสาร 4 นาย เจ้าหน้าที่สนับสนุน 4 นาย 0191 มีการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีการประชุมชี้แจงก่อนปฏิบัติงานทุกวัน มีการสำรองอุปกรณ์และงบประมาณเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ มีการสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายทั้งล่ามอาสาสื่อมวลชนรวมถึงภาคประชาชน มีการโทรกลับสอบถามความพึงพอใจจากผู้แจ้งเหตุเพื่อนำไปปรับปรุงคุณภาพบริการ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2567 0191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้รับผลประเมินความพึงพอใจเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำกลุ่มไลน์สำหรับรับแจ้งเหตุและรายงานเหตุให้สถานีตำรวจทั่วจังหวัดส่งรายชื่อเวรสื่อสาร ร้อยเวรสอบสวน และเบอร์โทรศัพท์ทุกวัน เพื่อให้สามารถติดต่อกันได้ทุกสถานการณ์ แม้ในพื้นที่ห่างไกลอย่างอำเภอบ่อเกลือ หรืออำเภอเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งบางช่วงอาจมีไฟฟ้าดับหรือสัญญาณขาดหาย ศูนย์ก็ยังคงสามารถติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ วิทยุสื่อสาร หรือแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้บริการไม่สะดุดในการแจ้งเหตุ ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ยังให้ความสำคัญกับการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจบทบาทของ 191 และรู้เท่าทันการกระทำผิดเช่นโทรเล่น โทรก่อกวน ซึ่งอาจทำให้ผู้เดือดร้อนจริงเสียโอกาส โดยมีโทษตามกฎหมายทั้งทางแพ่งและอาญา ภายในศูนย์มีการจัดทำแผนที่พื้นที่รับผิดชอบ ผังการบังคับบัญชา ผังกิจกรรม 5 ส ระบบติดต่อสื่อสาร ขั้นตอนการรับแจ้งเหตุ ระบบจัดเก็บข้อมูลเป็นระเบียบง่ายต่อการค้นหาและตรวจสอบย้อนหลังได้ แม้จะมีข้อจำกัดเรื่องสภาพพื้นที่ แต่ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 91 ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน คงยืนหยัดเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกสถานการณ์ เหตุด่วนเหตุร้ายโทร 191 รวดเร็วฉับไว บริการด้วยใจดุจญาติคือที่พึ่งของประชาชนตลอดไป
191ยินดีให้บริการครับ